Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Gundam Throne Drei นะครับผมก็เป็น หนึ่งใน3เครื่องของกลุ่มโทเน่นะครับ มาดูค่า status เริ่มต้นกันก่อนนะ โบชัวของเขานะครับผมโทเน่เนี่ยจะเป็นประเภทป้องกันนะครับที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับตัวนี้มันมาแปลกนะแล้วก็มาตัวเดียวๆด้วยนะครับผมพี่ๆของเขาเนี่ยยังไม่ออกมานะครับผมสวายแล้วก็ไอนะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมมาดูกันต่อนะครับพลังโจมตีนะครับผมอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะอยู่ที่ 1,197 นะครับโจมตีโดยรวมนะ ส่วนป้องกันนะครับผมจะอยู่ที่ 3,500 นะครับก็น่าจะเป็นสายป้องกันจริงจังนะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเป็นสายป้องกันที่แจกให้เพื่อนจริงจังนั่นเองนะ ส่วนเรื่องของภูมิประเทศนะครับผมก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นั่นเองครับ เรามาดูค่า status ของโทนี่ไดกันนะครับตัวนี้เป็น mobile suit 4ดาวนะครับผม4ดาว limited นะเพราะฉะนั้น ค่า status มันก็จะต่ำหน่อยนะครับผมมันไม่ใช่5ดาวนะครับ HP เนี่ยจะอยู่ที่ 49,000 นะครับผมโจมตี beam 800 นะครับโจมตีวัตถุ300แล้วก็ป้องกัน beam 1,700 ป้องกันวัตถุก็ 1,800 นะครับ critical damage อยู่ที่43นะครับแม่นยำ157หลบหลีก551นะครับแล้วก็ว่องไว569นะพื้นฟู EN นะครับอยู่ที่334นั่นเอง อันนี้ก็สังเกตได้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเรื่องของการหลบหลีกนะครับ551เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการ หลบหลีกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวเราไปดูที่ skill กันต่อนะครับว่าเป็นยังไง เริ่มแรกนะครับผม skill ธรรมดาที่1เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับชื่อว่าฮาโลนะครับผมขณะเริ่มต่อสู้พรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการแจกสถานะเกราะเบานะครับแล้วก็ป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วยนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายของลำแสง beam ลดความเสียหายของธาตุวัตถุด้วยนะครับ อัตราในการลดเนี่ยจะอยู่ที่ 60% นะครับผมเป็นระยะเวลา 45 วินะครับผมแล้วก็ตัวเองนะจะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้ด้วยนะครับกำแพงเหล็กอันนี้ มันจะครอบคลุมทั้ง2อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill หรือการโจมตีธรรมดาก็ตามนะครับผมติดให้อยู่ที่10วิด้วยกันนะครับ ให้กับตัวเองอย่างเดียวนะ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่2นะครับชื่อว่า GN Beam Saber นะครับโจมตีแนวหลังนะครับผมลำแสง beam โจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับผมความแรงของ chain อยู่ที่ 1% ต่อ1 chain นะครับ มีโอกาสนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ ทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายแล้วก็โจมตีโดน 100% โจมตี critical นะครับ คือยับยั้งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีแบบนี้นะครับผมยับยั้งทำลายยุทโธปกรณ์นั่นเองนะซึ่งตรงเนี้ยเขาเขียนไว้อยู่2สถานะนะครับ ก็คือสถานะแรกคือทำลายยุทโธปกรณ์นะครับผมก็เหมารวมเลยนะโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตีแบบ critical นะครับจะอยู่ใน 90% นี้นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงคือมอบสภาวะเสียงรบกวนนะครับผมนี่ตรงนี้นะก็จะมีโอกาส 90% เหมือนกันนะครับผมที่จะโดนเข้าไปนะครับเป็นระยะเวลา 12 วิด้วยกันนะครับผมแล้วก็เสียงรบกวนเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ครั้งนะครับต่อมาพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการป้องกัน critical นะครับผม อันนี้ป้องกันแบบ damage critical นะ ยับยั้งไม่ให้เขาโจมตี critical แล้วก็ยังมีการป้องกัน critical อีกต่างหากนะครับ ป้องกันซ้ำซ้อนนะเนี่ยเรา ต่อมานะครับมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองให้กับพวกทั้งหมดนะครับผม HP barrier เนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 หน่วยนะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 นั่นเองนะต่อมานะครับผมตัวเองเนี่ยจะติดสถานะสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีโดน 100% นะครับผมแค่นั้นเองนะ skill ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่3นะครับชื่อว่า GN Hand Gun นะครับโจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีโดน 100% นะครับผมโจมตีแบบ chain ด้วยความแรงก็ 1% ต่อ 1 chain นะครับ มีโอกาส 90% นะที่จะทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตี critical นะครับ อันนี้เหมือนกับ skill เมื่อกี้เป๊ะนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 90% ที่จะติดสถานะสภาวะเสียงรบกวนด้วยนะครับก็เสียงรบกวนก็จะอยู่ที่ 10 ครั้งเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 10 ครั้งเหมือนกันนะพวกทั้งหมดนะครับผมจะติดสถานะอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผมค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 นะครับแล้วก็จะไปต่ออีก 15 หน่วยต่อ 1 chain นั่นเองครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่ 4 แล้วนะชื่อว่า GN Shield Pod นะครับผมโจมตีแนวหลังธาตุวัตถุนะครับโจมตีหลายขั้น โจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับผมความแรงก็ยังเป็น 1% ต่อ 1 chain นะครับ มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตี critical สุดท้ายนะครับโจมตีทะลวงป้องกันครับ อันนี้โอกาส 90% นะ ต่อมาพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการติดสถานะป้องกัน critical นะครับแล้วก็ติด barrier คุ้มครองให้ด้วยนะครับ HP ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 หน่วยนะ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีการชาร์จ EN ด้วยนะครับผมเรื่องของการชาร์จ EN ก็จะชาร์จให้อยู่ที่ 50% เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับผม เรามาดูกันนะท่าไม้ตายของโทนี่ไดนะครับชื่อว่า GN Stealth Fail นะครับผม ก็ตามนั้นแหละนะ Stealth Fail นะครับในพื้นที่นะ ศัตรูทุกตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะคำว่าศัตรูทุกตัวนั่นหมายความว่า มันเล่นการเสกนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปโจมตีแล้ว ต้องให้โดนถึงจะมาคิดเปอร์เซ็นต์ติดอีกทีนึงนะครับผมอันนี้คือมันเสกใส่เลยนะครับแล้วก็ในคำอธิบายเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่บอกว่าเป็น damage นะครับผม มาดูกันต่อนะศัตรูทุกตัวนะครับผมจะโดนเสกนะก็มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ หนึ่งเลยนะก็คือทำลายยุทโธปกรณ์นะครับผมโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% โจมตีแบบ critical นะครับแล้วก็โจมตีทะลวงป้องกันนะอันนี้โอกาสติด 90% นะครับผม ถัดมานะมอบสภาวะเสียงรบกวนนะครับอันนี้ก็ 90% เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับผม ก็จะโดนเสียงรบกวนนั่นเองก็จะอยู่ที่20 ครั้งนะครับ20 ครั้งนะข้าวโพดทั้งหมดนะครับผมจะมีการติดสถานะลดความเสียหายของลำแสงบีมนะครับแล้วก็ลดความเสียหายของธาตุวัตถุด้วยนะครับเรื่องของการลดเนี่ยจะลดไปอยู่ที่ 80% นะครับตรงนี้ แล้วก็มีการล้างดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain ล้างดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้นะครับ อันนี้ก็จะล้างออกไปให้โดยปกตินั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับผม Gundam Throne Drei เนี่ย จาก skill ของเขาอะแล้วก็รวมถึงท่าไม้ตายนะครับผมเขาไม่สามารถที่จะทำ damage ได้จริงๆนะ แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนี่แหละนะเพราะว่ามันเป็นการเสกนะครับ อย่างแรกเลยนะคือเสกฝั่งตรงข้ามนะครับโอกาสติด 90% นะแล้วก็ ติดสถานะให้กับทีมของตัวเองด้วยนะครับผม เริ่มแรกเลยนะก็คือ เสก ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับแล้วก็ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีโดน 100% แล้วก็เรื่องของการโจมตีติด critical และโจมตีทะลวงป้องกันนะครับผมมันเหมือนกับว่าตัวนี้เนี่ย มาแก้ทางแคมเฟอร์หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับมันจะออกมาแก้ทางแคมเฟอร์5ดาวไหม แล้วก็ต่อมานะครับผม มีการมอบสภาวะเสียงรบกวนด้วยนะครับให้กับฝั่งตรงข้ามนะอันนี้คือพยายามทำให้ตรงข้ามเนี่ย โจมตีไม่โดนแล้วก็โจมตีเบานะครับแต่มันไม่ได้เบาถึงขนาดว่า damage ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรขนาดนั้นนะครับผม มันแค่ให้เบาบางลงเฉยๆนะต่อมา เขาก็จะมา buff มาเพิ่ม ต่อมาเขาก็จะมาทำให้ฝั่งของตัวเองเนี่ย ได้รับ damage น้อยลงนะครับโดยการลดความเสียหายลำแสง beam แล้วก็ลดความเสียหายธาตุวัตถุนะครับ ไอ้สองค่าตรงนี้น่ะ มันต้อง ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายไม่ได้ด้วยนะถ้าหากว่าเขา ยังมี skill โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายอยู่นะครับผมค่าตรงนี้มันก็จะโดนหักล้างโดยปริยายนะครับมันเหมือนจะมีประโยชน์นะแต่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผมถ้าหากว่าเรารู้ลึกๆนะครับ ลดความเสียหาย ถ้าหากว่าเขามีโจมตีทะลวงก็เรียบร้อยนะครับผม มันก็เลยเหมือนจะดีอ่ะ มันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีอ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะมาว่ากันต่อนะแล้วก็ไอ้ที่มันจะดีในถ้าไม่ตายนะครับผมก็จะเป็นล้างดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแล้วก็ดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบเชนนี่แหละ ที่ว่าจะล้างให้ทีมนะครับอันนี้คือข้อดีนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ ถ้าไม่ตายเนี่ยเขาเสกให้นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นของเดิมๆหมดนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นของเดิมๆหมดนะซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับผมGundam Throne Drei นะครับผม ต้องรอให้พี่ๆเขาอีก2เครื่องมา ปรากฏตัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ตายเขาอ่ะมันเป็นการเสกอ่ะมันดีอยู่แต่สถานะที่เขามอบให้อ่ะมันไม่ work เท่าไหร่นะครับ แล้วก็โอกาสติดอยู่ที่ 90% นะครับต้องรอดูอีก2เครื่องต่อไปไหมว่าเขาจะมา combo กันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่า จะมีตัวใหม่นะครับ ได้ยินมาแค่นั้นนะผมก็ ผมสามารถบอกได้แค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะครับผมว่าอีก2ตัวเครื่องพี่ของ ตระกูลโทเน่เนี่ยอีก2ตัวมันจะมาหรือเปล่านะครับผม แต่อันเนี้ยตัวเดียวโดดๆมาเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ โอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ